Yeah yeah yeah
อุ๊ย
ทำไม
อีนี่เยอะมากเลย
มี
ไอ้เหี้ย นี่นะคะ ไปตามได้นะคะ
นี่ขายแฮปปี้บอยเอนเตอร์เทนเมนต์หน่อย
ขอขายด้วยได้ปะ
อย่าลืม
ดูดิ
ติดตามนะคะคลิปวันนี้ที่พวกเรามาถ่ายกันเดี๋ยวจะ
เอ้ย
on วันพฤหัสนะคะ ของ
เออ
เจ้าของบ้านไปไหนคะ
น่ารักครับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
ใครเจ้าของบ้าน
ไม่อยู่ดำมาก
ไปโมอยู่
พันพันกว่า
โอ้โห
พี่นิกกี้ดูอยู่
พี่นิกกี้ดูอยู่ด้วย
พี่นิกกี้ดูอยู่
กี้ช่วยเข้ามาก่อนนะนะ
รันนิก จะกดตามให้ครบทุกคนเลย
ว่ามีแฟนยังครับ
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเขามี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
โสดบ้างไม่โสดบ้าง
โสดบ้างไม่โสดบ้าง
เฮ้ยน้องว่ามี เอฟ ซี
แล้วแต่คนถามทุกคน โกรันไงเจ้าของ ระวังลิขสิทธิ์นะมันจะตัด
เหรอกูบอกแล้วให้ปิด
มันต้องเปลี่ยนทุกเจ็ดวิไม่ใช่เหรอ
ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเราเสียงได้เป็นไรปะ
ไม่ไม่น่าเข้าปะเหมือนกัน
จริงๆกูไม่เคยล้างตรงนั้นจ้ะ
โกรันสู้ๆ
โกรันมีแฟนยังครับน้องๆเออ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 โกรันมีแฟนยังคะน้องๆ
พี่แบ่งฟันน้อง ยัง
เออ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 
ตอนนี้ตอนนี้
ยังค่ะยัง
กูจัดการให้แล้ว
อะไรวะแฟนเจ้าของ
แฟนเจ้าของบ้านอ๋อ
โกรันมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะไม่มีเพื่อนโสดค่ะเพื่อนโสด
ขอไอจีน้องว่าเขา
อุ้ยอุ้ยวาโสดวาไม่โสดแน่
ใครโสดบ้างครับ
อ่ะจากไอจีจากไอจีจากไอจีนะบ๊ายบายนะ
เสื้อฟ้าน่ารักครับเจ้าของบ้านไหนคะเออไม่มีฟ้าอยู่สองคนนะ ทำไมทุกคนโลกอ่ะ
เจ๊
ได้อยู่
อะไรอ่ะแป๊บนึง
ได้ได้ตอนที่เราแฉมาได้จริงแต่ว่า
ไม่ใช่
เอาไปเอาไปตัดจากนิดนึงแต่ว่าได้
น้องๆอ่ะ ไม่ต้องพูด
ชอบ ชอบเสียงแหบซีดี
โอ๊ย
อยากอ่านเมนเมนด้วยอ่ะ
มึงแหบต่อดิ
เออ
จินตลา
จริง ๆ ไม่ได้เสียงแหบค่ะ แค่แบบ
ขอวะวาร์ปอยู่ตรงปักหมุดปะ
ปะ
ปักหมุดไว้แล้ว
แล้วโทษนะแล้วทำไมไม่มีของวา
ขอขอขอฟิลเตอร์
เอามึงเอาเปลี่ยนฟิลเตอร์นะ
มาซีดี
อ๋อก็
ไม่อันนี้อันนี้
นี่นี่นี่สวย
ซีดีอันนี้ซีดี
กูอ่ะ
นี่
ซีดี
อ๋อปักว่าเอาไหม
ชอบคนข้างหน้าค่ะ
ซีดีคือคนไหนฮะ
คนนี้
นี่คนนี้ซีดี คนนี้แพรว
แพรว
คนนี้เอิญ
มาบ่อยๆนะเก่งนี้กลัวพี่นิกกี้ไม่ให้เข้าแล้ว
พี่นิกกี้ไม่ให้เข้าบ้านแล้วค่ะ
พี่ไม่ให้มา กินยาแก้ไอไหมสิ น้ำผึ้งมะนาวไหมมึง ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่ออะไรบ้าง
ซีดี
ช่วยแพรนะที่กูได้แล้ว
มามามาเดี๋ยวเราจะ pan นะคะ เดี๋ยวเราจะ pan บ้านแป๊บนึง
ไปแล้ว
เดี๋ยวมึงกลับมานะ
เออ
กูจะจองที่เนี่ยเออ ผมกำลังล้างจานอยู่ครับ
อันนี้นะคะ อ่า ล้างจานสักหน่อย
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาด่าว่าเขาไม่ยอมล้างจาน
เรียนจุฬากันหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาบอก
อยู่คิว
เขาเขาบอกว่า เขาบอกว่า
อะไรอะ
กินยาแก้ไอไหม
อ๋อก็มึงเสียงแหบอะเขาเลยให้กินอะ
อ๋อ เสียงแหบแล้ว
แอบเสน่ห์ไงมึงบอกไปดิ
แล้วอีกคนอะใครอะอีกคนคือใครอะ
น้องนินนินนินปะ
ใครอะ นิ้นเหรอ นี่ไงอะไรอะพี่เสื้อฟ้า พี่เสื้อฟ้าเป็นตาฮักแท้
ฟ้าไหนมีสองฟ้า
มีสองฟ้า
มีสองฟ้านั่นนี่สีฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าหนึ่ง
เจ้าของบ้านเป็นเจ้าของบ้านแปรงฟันพรุ่งนี้ไม่มีเหรอพรุ่งนี้สอบ
อ๋อ พรุ่งนี้เพื่อนสอบค่ะ
พรุ่งนี้เปิดเทอม
สอบ
you know baby
<laughs>
เก็บส่งแป๊บนึง บาย เก็บส่งแป๊บนึง ขออ่านคอมเมนต์ด้วยได้ปะล่ะ
โกลันเคยบอกไม่ชอบล้างจาน
กูอยากอ่านเหมือนกันแต่กูอ่านไม่ได้ไง
เพราะว่า เพราะว่าพี่นิกกี้บอกให้หนูล้างค่ะ
อืม
ตอนนี้เจ้าของบ้านไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
A I I R
ขึ้นไป
มึงดูซีดีดิมันไม่เคยปักไอจีกูเลยอะ
ก็นี่ไงกูกำลังจะปักให้มึงไง
แล้วคือพวกยูมีรหัสไอได้ยังไง
E I N อีสาน
ก็เมื่อกี้ถามไง
เฮ้ยพี่ไนท์มาดูอ่ะ
ว้าว Thank you
กูขอพิมพ์เอง
คือเฟรนช์ฟรายไม่มีใครกินสลัดไม่มีใครกิน
ไม่แต่ว่าพิซซ่าเดี๋ยวไอ้ใครเอากลับบ้านไม่รู้
จริงเหรอวันนี้นะ
ใครรั่ว
มึงไงเอา
ซีดีน่ารักครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
จริงๆคืออะไรวะ
รักทุกคนเลย
อาจจะ
W A W A อะไรอ่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนด้วยที่เขาเข้ามา
W W สามอัน
support อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก
I สามตัวเอ้ย
Thank you ขอบคุณ
I สี่แล้วก็ underscore
ขอบคุณแทน
เธอทั้งสองสวย
ว่าคือมึงจะตั้งไอจีให้มันแบบ
อ่านภาษา
ง่ายกว่านี้ได้
เออว่ะทำไม
โออ
ปะวะ
ต้องตั้งไอ
beautiful
ไม่คือมัน
จีให้มันยาวๆอ่ะ
คือถ้ามันสั้นแล้วมันไม่สวย
เพราะมันต้องเป็นบาวาไว
มีมีใครเอาเสื้อต่อ
อ้าวมาชิโน่
มีใครรับโมชิโน่ต่อไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่ะ
กูเบื่อแล้ว
ตาเยิ้มเลยนะสาวน้อย
อุ้ยสาวคนไหนซีดีเดี๋ยวด้วยขอสำเนียง
คนใหม่
Starbucks หนะครับ มึงได้ฟัง
Star
มึงดูคลิปป่ะ
เอ่อ
Starbucks เออขอลาเต้
Starbucks คลาเต้
เราได้หวานน้อยแก้วนึง
ขอลาเต้
ขอกินด้วยดิ
ค่ะ เอามา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีไก่อันหนึ่งอ่ะ มึงกัดแล้วมึง
ไม่แต่ว่าไม่เป็นไรกูเห็นนะ
ไก่อะไรพี่มิกกี้กินไม่ใช่กู
ไม่ใช่
อุ้ย
ชื่อรันจุกรู มีแต่คนตาหวาน
พรุ่งนี้เปิดเทอมค่ะ
ว่าไม่ผิดนะ อ้าว เขาบอกว่าคุณไม่ผิดที่คุณตั้งไอจียาวอะ
ใช่ไหม
ในล่าไม่อยู่
พี่ชื่ออยู่ไหนก็ไม่รู้
เจ้าของบ้านตัวจริงคือโกรัน
จริงคือโดน เออหน้าเหมือนแฟนครูเต้ยใครวะ
ใครวะ
ใครคือคุณ
ใคร
ครูเต้
เต้ยวะ
คือ
ยครูเต้ยคือใครอ่ะ
แบบอะไรวะ
คือแล้วแล้วคือคือสวยหรือเปล่า ถ้าไม่สวยไม่อยากเหมือน
ทำเหี้ยอะไรหมดแล้ว
เออ อุ้ย
โอ้ เอฟ ซีเอฟซี
ฟิงเกอร์บิน
เอฟ ซี ที ดีเยอะมากอ่ะ
มึงดูดิใครดูบ้าง
ขอให้ทุกคนลืมรหัสผ่านวันนี้นะคะ
พี่นิกกี้ยังดูอยู่เลยพี่นิกกี้แปรงฟันเสร็จยังอะ
พี่นิกกี้ พี่นิกกี้คะเออแปรงฟันเสร็จหรือยังคะ
ไอ้นี่นะ
เอาเข้าห้องน้ำอยู่
เอาตุ๊กตากลับบ้านให้หมดเลยครับ
ว่าทำอะไรก็ถูกครับโอ้โหเอ่อเอ่อแฟนคลับว่าทุกคนคะ
ไม่ไม่
เออแฟนคลับว่าทุกคนคะอยากจะบอกนะคะ <laughs> ว่านี่โอ้โหตัวตึง
ทำไมก็ถูกจริงค่ะ
ตัวตึงนะคะตัวตึง
ได้ข่าวว่าชอบนี้จริงป่ะเขาคุย
ไม่ออนนะ
ขอนั่งด้วยได้ปะ
ได้ได้
คะคลิปนี้ไม่ออน
ก็ขออ่านเมนด้วยเลย
ได้
เด็กจุฬาหมดเลยเหรอคะไม่ใช่ค่ะวาอยู่วาอยู่ไหน
ไม่ใช่ จับอะไรกู
อยู่มอทอรังสิตค่ะ
มอทอจริงเหรอ
ดีอยู่
อืมกูอยู่ธรรมศาสตร์
ดีอยู่เอ่อจีนค่ะอยู่เซี่ยงไฮ้
อ๋อเหรอ ธรรมศาสตร์รังสิตอะ
เออ
ไอแพลวอยู่แพลวอยู่ไหน
อยู่มอทอรังสิตค่ะ
ไม่แต่อยู่ไปเรียนจีนด้วยนี่
เออเจอกันเปิดเทอม
ใช่มีไปเฉิงตู
พี่นิกกี้ไหนอะ
อยู่ข้างบนห้องมั้ง
เสียงซีดีเหมือน
แบตเตอรี่สี่เปอร์เซ็นต์
ทำไมทุกคนให้ดีเหมือนคนอื่นหมดเลยล่ะ
ยินอยู่ไหน
มึงหน้ากูสด
นินอยู่
เน้นอยู่นี่
อยู่นี่ค่ะ
นินนินนิน
นินนิน
นินนินไป ชิงช่องมา
ซีดีแรปได้ไหม
ได้อีมันเก่งมาก
มึงเอาเพลงไอ้พูดอะไรนะ
มีน้ำเหรออยู่นี่
มาส่งเท่านี้อะไรนะ
มาลงเธอทำ
เดิน ไม่ กูว่าไม่ใช่ ไม่
ไอ้เธอ
ไม่ใช่เพลง
ซีดีน่ารักมาก ซีดีน่ารักมาก
มีทำหน้าอะไร
ซ้ายซ้ายไหนวะซ้าย
คนตรงกลางนี่ปะ
คนตรงกลาง
อันนี้คนมีคนซ้าย
วายสวยมากสวยบ้างไม่สวยบ้างบอกเขาไปสิ
อะไรนะ
谁在成都
谁呃谁在成都是的อุ๊ย
谁在成都他的不是我他的
我在成都
我在上海
คือนายน้อยไปไหนก็ไม่รู้
成都
ซีดีกันที
ค่ะตอนนั้น
นิกกี้ตัวจริงหล่อมากค่ะ
โอ้โห
ออร่ากระจาย
พอเห็นแล้วตกใจเลยค่ะพูดจริง
เห็นแล้วแบบโอ้โหรับไม่ได้
เห็นแล้วตกใจเลยดิ
เธอไปปะ
ดีครับซอรันนายน้อยน่ารักไหมครับน่ารักน่ารักมาก
น่ารักค่ะ
ซีดี
เสียงมีคิดหวัง
เหมือนพี่แหบเสน่ห์แหบเสน่ห์ต่อไป
แหบเสน่ห์
จริง
มึงหยุด มึงหยุด อันนี้ไม่ได้ละ
ช่วงนี้เป็นหวัดค่ะก็เลยเสียงแหบ
ใครห้าศูนย์ในแกง
มันรั่ว
กูกูมาเป็นอะไรไม่ตกใจ
ไปเถอะ
น้ำดื่มช้างอร่อยไหมคะ
ดื่มน้ำช้างอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ครับ
มากวันนี้พวกเรากินไปสิบกว่า
ขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
สิบกว่าอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีอย่างกูกิน
ขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
ไม่
บอกว่าน้ำแร่ช้างธรรมชาติอร่อยมาก
กลับแล้วเหรอ
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันไลฟ์หน้า บ๊ายบาย
กลับแล้ว
อันนี้เราด้วย
ใครกลับ เฮ้ยทำไมอ่ะอะไรอ่ะทำไมวากลับอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วางง่วงนอน
กูก็ง่วง
กูก็ง่วง
กูก็ง่วงนอน ทำไมพี่นิกกี้ไม่ให้กลับเหรอ ทำไมอ่ะ
หุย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 
ซีดีอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ย อ้อยมันคืออะไรทำไมมันอุ้ยอุ้ยกันอะ
ใครพูดเก่งสุดครับ เอิมน่าจะเป็นโกลันนะคะ